สวัสดีครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานระบบรับส่งลายปักนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ pincrm dot com slash จักรปักนะครับผม แนะนำให้ใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับผม สมัครสมาชิกก่อนสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับจากนั้นเราก็จะมีระบบรับสมัครสมาชิกนะครับ จะอยู่ใต้คำว่ายืนยันนะครับผม คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ใส่อีเมลที่ลูกค้าใช้นะครับ จากนั้นใส่รหัสผ่านที่ลูกค้าจะใช้งานนะครับ ของตัวระบบนี้ ใส่ชื่อลงไปนะครับนะครับ ใส่เบอร์โทรนะครับ ติดกันเลยนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นนะครับ ใส่ serial number นะครับ serial number นี่ดูได้ที่ด้านหลังจักรนะครับ จะอยู่ใต้บาร์โค้ดนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว E นะครับ ใส่ติดกันเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ขีด จากนั้นลูกค้าเลือกรุ่นที่ลูกค้าใช้ใช้อยู่นะครับ เป็นรุ่นของจักรนะครับ เมื่อลูกค้าเลือกรุ่นได้แล้วนะครับ จากนั้นก็กดยืนยันนะครับผม ในขั้นตอนนี้นะครับต้องรอ การยืนยันจากเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งนะครับผม เพื่ออดูข้อมูลของตัวลูกค้านะครับ เมื่อได้รับการยืนยันแล้วนะครับก็กรอก user ที่เป็นอีเมลของเราแล้วก็รหัสผ่านกดยืนยันเข้าไปเลยนะครับได้รับการยืนยันแล้วกดเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าไปในตัวระบบแล้วนะครับ ให้ลูกค้าสังเกตด้านซ้ายมือนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสามคอลัมน์นะครับ จะมีงานตีลายของฉันนะครับ งานที่เสร็จเรียบร้อย ส่งงานเข้าระบบนะครับ อันนี้ก็คือเป็น user ใหม่ผมก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เวลาเราจะส่งงานเข้าระบบเนี่ยนะครับ ให้ลูกค้าไปคลิกคอลัมน์ล่างนะครับ ส่งงานเข้าระบบ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสามช่องนะครับ ช่องแรกเป็นไฟล์นะครับ ไฟล์นี่ก็คือเป็นไฟล์รูปที่เราส่ง ไปให้ทางระบบตีลายให้เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปที่เราถ่ายเข้ามา หรือเป็นไฟล์รูป ลายเส้นนะครับ ที่เราหาจากตามพวก Google อะไรต่างๆเข้ามานะครับ สามารถ รูปหนึ่งเนี่ยโลโก้หนึ่งเนี่ยส่งได้หลายๆ หลายๆมุมมองนะครับ สมมุติว่าเราวัดไม้บรรทัดเราก็ มี กว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะครับ ให้คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปที่เลือกไฟล์ นะครับ เราก็ ไปเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ ส่งงานเนี่ยก็ ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือโทรศัพท์ของเราเนี่ย ส่งงานได้นะครับ ก็ไปเลือกไฟล์ ที่เราเซฟไว้นะครับ เมื่อเลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ ในคอมพิวเตอร์เรียบร้อย นะครับ ได้แล้วนะครับผมแล้วก็คลิก ที่ไฟล์รูปนะครับ จากนั้นไปที่ช่องขนาดเราก็แจ้งขนาดไปนะครับ ขนาดที่เราต้องการเนี่ยกว้างเท่าไหร่นะครับ สูงเท่าไหร่ แต่ถ้าลูกค้าไม่รู้ว่า สัดส่วนเท่าไหร่ก็เอาด้านใดด้านหนึ่งเป็นตัวมาตรฐานนะครับ แล้วก็ บอกเข้าไปในช่องนะครับ ว่าสมมุติว่าจะเอาโลโก้นี้สูงแปดเซนติเมตร นะครับ แล้วก็เดี๋ยวความกว้างเนี่ยก็จะตามสัดส่วนของตัวรูปนะครับ ในส่วนช่องบันทึกนะครับ ลูกค้าก็ สามารถ แจ้งความประสงค์ของตัวลูกค้าเองนะครับ ว่า ในนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เอาสีตามแบบหรืออะไรยังไงบ้างนะครับ จากนั้นก็ส่งเข้าข้อมูลครับ ส่งข้อมูลไปเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมี job ไอ ดี นะครับ ชื่อตัวลูกค้าเองนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ จะอยู่ช่องด้านขวาสุดนะครับ อ่ามัน ลูกค้าก็จะเห็น งานนี้นะครับ ทางตัวระบบของช่างเองเขาก็จะเห็น งานนี้แหละ เขาก็จะทำการตีลายให้ลูกค้านะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในเรื่องของตัวรูปที่เป็นรูปตาได้นะครับ ว่า ขนาด ที่ส่งไปถูกต้องไหม รายละเอียดอะไรที่ถูกต้องไหมต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คลายปักที่ส่งเข้ามาเนี่ยอยู่ประมาณ ช่วงเย็นนะครับ ได้ได้ได้ช่วงเย็นของทุกวันนะครับ ก็เข้ามาดูว่างานเสร็จหรือยังนะครับ อยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน ถ้างานเห็นล่าช้าอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้าสอบถามทางเพจ หรือโทร เข้ามาตามเบอร์ call center ได้นะครับ เมื่องานที่เสร็จแล้วนะครับ จะมาอยู่ในงานที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม งานนี้ก็จะ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ไปคลิกที่ดูรายละเอียดเป็นลูกตานะครับ ที่อยู่ ด้านหลัง สุดนะครับของตัวคอลัมน์นะครับ พอส่งเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีช่องด้านขวานะครับ บอกงานที่เสร็จแล้วเขาช่างก็จะแนบไฟล์มาให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ คลิกซ้าย ดาวน์โหลดนะครับ ในการดาวน์โหลดไลน์เนี่ยให้ลูกค้านะครับ เปิดจากคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวระบบนี้เปิดจากคอมพิวเตอร์เอาแฟลชไดรฟ์เสียบเข้าคอมพิวเตอร์เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็คลิกซ้ายไปที่ตัว ไฟล์ได้เลยนะครับ จากนั้นตัวคอม เขาจะดาวน์โหลดลงมานะครับ ให้เราไปเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้ว่าเก็บไว้ที่ไหน นะครับ พอหาที่เราดาวน์โหลดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สามารถส่งเข้าแฟลชไดรฟ์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Copy หรือคลิกขวา ที่ไฟล์ของตัวไฟล์ปักนะครับ อ่าก็จะมีคลิกขวาเสร็จปุ๊บก็จะขึ้น Send to นะครับ เราก็ไปเลือกแฟลชไดรฟ์ แค่นี้เองครับ ลายปักก็จะไปอยู่ใน ตัวแฟลชไดรฟ์ลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เอาแฟลชไดรฟ์ไปเสียบที่จักรใช้งานได้เลย